ท่านผู้ชมครับติดตามชมคู่สองต่อ ไหว้ครูเสร็จแล้วยืนรอที่มุมสำเภาทอง ส.สกุลวงศ์ครับ นี่แหละครับสำเภาทองส่วนที่ไหว้ครูอยู่กลางเวทีก็คือขุนไกร ส.กลิ่นมีนี่คือขุนไกรนะครับ แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสำหรับการแผลแตกนักชกเข็มละห้าร้อยเราได้การนำแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนอกได้แอนตาซินจ่ายหนึ่งหมื่นจระเข้ฟาดหางนอกได้แอนตาซินจ่ายสามหมื่นเบน่าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกคู่เอกคนละ สองพัน ครับ วิลาคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบสมมาตรราชสีมาลาวันจันเพนวันที่ห้าธานินอินทรเทพสิบอาภาพรนครสวรรค์สิบเอ็ดบานเย็นแลกแก่นครับและผู้ที่ขึ้นไปมอบมาลัยก็คือคุณ ชัยยูนชนะเทพครับผู้จัดการวิลล่าคาเฟ่นะครับซึ่งเป็นอัครบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ย่านปากซอยศูนย์วิจัย นภาลัยซีฟู้ดเพชรเกษมหกสิบสามเปิดบริการ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปบริการขนมจีบซาลาเปาครบชุดพร้อมอาหารทะเลสดๆบริการร่มรื่นเนื้อที่หกไร่ ทุกคืนพบตลกคืนละสองคณะพร้อมนักร้องหนุ่มสาวเกือบร้อยชีวิตนักร้องรับเชิญวันที่หกครับหมอลำเราจะไปพบกับเย็นจิตพรเทวีหมอลำซิ่งครับแปดสังคมร็อกเอเยาะครับสิบสุราลีราชสีมาสิบเอ็ดวันลอยกระทงพบคุณเย็นจิตพรเทวีอีกครั้งพร้อมตลกคาบาเล่มีโชว์ไม่มีชาร์จเฮียเบิ้มดูแลนะครับ นักมวยคนใดที่ขึ้นชกแล้วชกได้อึด อึดที่สุดสำหรับวันเสาร์ไม่ว่าแพ้ชนะน้ำมันเครื่องคาสตอนเทอร์โบพลัสพันอึดเพื่อรถกระบะมอบรางวัลทันที ห้าพัน บาทพร้อมทั้งพลาสติกอัดลมรูปกระสอบทรายหนึ่งใบครับ วันที่เก้าพฤศจิกายนกรุงธนลีลาศจัดงานครบรอบสิบปีขอเชิญชมรายการลีลาศคู่พิเศษจากฟลอร์บุญเลิศลีลาศและรับของสมนาคุณจากทางร้านทุกโต๊ะที่กรุงธนคลองเป็กและย่านฝั่งธนทั้งคู่ครับประวัตินั้นคุณพัชรีเชิญครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับมุมแดงนั้นก็คือสำเภาทอง ส.สกุลวงศ์นะคะหรือชื่อจริงสำระอองทองน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์ค่ะเกิดที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาชกมวยมาทั้งหมดสี่สิบสี่ครั้งชนะสามสิบเก้าครั้งแพ้ห้าครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชกกับเกียรติพยัคฆ์สิทธิ์เซียนเตี้ยแต่ว่าเกียรติพยัคฆ์นั้นโดนไล่ลงในยกที่สี่ที่เวทีมวยสยามนะคะปัจจุบันอายุสิบแปดปีผู้จัดการของสำเภาทองก็คือคุณพิชัยอินทศรผู้ฝึกสอนก็คือคุณภักดีสุขสวัสดิ์ค่ะสำหรับมุมน้ำเงินก็คือขุนไกร ส.กลิ่นมีหรือชื่อจริงจตุพลแสนกระจายนะคะน้ำหนักที่ชั่งมาเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครึ่งค่ะเกิดที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญชกมวยมาทั้งหมดห้าสิบเอ็ดครั้งชนะสี่สิบครั้งแพ้สิบเอ็ดครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนไฉนศรีสศิประภายิมที่เวทีมวยสยามปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีค่ะผู้จัดการก็คือคุณสมชายกลิ่นมีผู้ฝึกส คือคุณพัทยาสิทธิ์อ่อนนะคะ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการสนธยาไพรอนันต์ค่ะ
ทั้งคู่ก็เป็นมวยจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกันทั้งคู่นะครับอยู่โคราชกับอยู่อำนาจเจริญ แต่จะดูรูปร่างแล้วทางด้านนักชกจากโคราชนะครับ ฝ่ายแดงสำเภาทองสอสกุลมันเตี้ยกว่าเยอะเลยครับก็เรียกว่าฝ่ามือเห็นจะได้ แต่ว่าทางขุนไกรซึ่งมีส่วนสูงนั้นจะใช้ส่วนสูงให้ได้เปรียบหรือเปล่า สูงกว่าแต่บางกว่าเตี้ยแต่หนา หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ พอเข้าในถ้าฝ่ายที่มีรูปร่างได้เปรียบ ถูกลัดเอวไงก็แหมความได้เปรียบมันเป็นดูมองดูเป็นเสียเปรียบคือเก้งก้างไปเลย สูงยาวเข่าจะดีหรือเปล่าอ้าวโยนเข้าไปทีนึง ดูตามประวัติแล้วนะครับ น้ำเงินเป็นมวยฝีมือก็มีเท้าฉกาจฉกรรจ์เลยอ้าวสวิงซ้ายเข้าไปที่ใบหน้า ทางแดงนั้นเตี้ยกว่าแต่เป็นมวยเข่าก็ต้องเข้าใน ทีนี้จะเข้าถึงหรือเปล่าต้องตามดูนะครับนี่เพียงยกแรกครับ ชมมวยไปก็ขบเคี้ยวเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก ไปนะครับมีจำหน่ายตามร้านขายสินค้าทั่วไป ทั้งเตะทั้งต่อยทั้ง ป้องกันไว้ วางแข้งขวาไปชายโครงแล้วศอกค้ำมาอีก มวยเข่าต้องเข้าในครับพยายามประกบขยับ ขยับขยม แล้วก็ขยโยกนะขยโยกด้วยเข่า เดินเข้าไปช้าๆทั้งคู่เป็นมวยขวาด้วยกัน อ่ามันก็เจอถีบยันไว้ ยาวกว่านี่ตามมุมมวยที่บอกมวยแต่ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นหมดยกที่หนึ่งซะก่อน ไปยกแรกครับขอมวยรอบมาได้จังหวะสิบหกเตะขวาปังเข้าไปนี่แหละครับคือขุนไกรสอกลิ่นมี สำเภาทองนั้นสั้นกว่าพยายามมุดเข้าไปเพื่อจะประกบเข่าตามถนัดครับ ไทม์สแควร์สองพันพลาซ่าวงเวียนใหญ่คาเฟ่ร้อนแรงที่สุดย่านฝั่งธนทางไปสำเร็จนะครับต้อนรับแฟนมวยทุกท่านโดยนักร้องสาวสวยกว่าร้อยคนรายการโชว์ต่างๆมากมายทุกคืนอาหารอร่อยราคาไม่แพงแฟนกีฬาชมการถ่ายทอดสดกีฬาทุกประเภททุกแมตช์และพิเศษสำหรับแฟนมวยรายการมวยสยามอ้อมน้อยลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมาใช้บริการที่ ไทม์สแควร์ สองพัน บอกด้วยนะครับว่ามาจากสนามมวยอ้อมน้อยเฮียบูจะดูแลท่านอย่างดีครับ ยกสองครับเตี้ยกับสูง เตี้ยต้องติดครับ แต่จะเข้าติดหรือไม่ ก็ต้องดูฝีไม้ลายมือแล้วก็ปัญญาครับหรือว่าเชิงชกของทางฝ่าย ที่มีส่วนส่วนได้เปรียบคือยาวกว่าขุนไกรสอกลิ่นมี พยายามยันยันไว้ไม่ยอมให้ ทางสามเภาทองแล่นใบมาถึงเมืองครับ เข้าไปประกบ ดูซิว่ามวยเสียเปรียบช่วงชกนั้นจะทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันได้ชัดเจนหรือเปล่า ทางขุนไกรนั้นมาแทนนะครับ แต่ว่ามวยแทนอย่างนี้พิตซ้อมมาอย่างดีเลย เป็นการประกบแทน นักชกในรุ่นคือเกียรติพยัคฆ์ ยกนี้เป็นยกที่สอง ไกลนั้นไม่ยอมให้เข้าวงในครับ อย่าใช้ช่วงชกที่ยาวคือเท้านั้นเตะสกัด กรรมการสนธยาแพรนั้นพยายามเร่งให้เข้าใกล้ๆกันหน่อย อยู่ห่างไปมันไม่สนุกครับ เตะต่อยก็ไม่ได้ชัดเจน เข้ามาขุนไกรเตะขวาไว้ แทงเข่าอีก นี่ครับพยายามเตะตัด สำเภาทองวันนี้ ใบจะติดลมหรือเปล่าจะแล่นเข้าถึงเมืองไหม หรือจะล่มกลางทะเลเสีย พอเข้าในนั้นก็ทำอะไรไม่ถนัดทั้งคู่แล้วครับ ขุนไกรก็กันไว้สำเภาทองก็ตีเข่าไม่ได้ เดินต่อ ถ้าอยู่ห่างอย่างนี้ก็ลำบากครับทางสำเภาทอง ถูกเตะโคนขาถูกเตะลำตัวถูกเตะไว้ตลอด ถีบไว้อีก นี่ว่าทั้งเตะทั้งถีบ เจอแข้งซ้ายถีบซ้าย ต้องเร็วกว่านี้ครับสำเภาทองต้องเข้ามาอย่างเร็วทีเดียวถูกเวียงโอ้โหลูกนี้ติดพัน คงว่ากันไม่ได้กับลุกขึ้นมาหา ยกนี้เป็นยกที่สอง เป็นการแข่งขันในมวยรอบเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในการแข่งขันในรอบแรกๆอยู่ หมดยกที่สอง ท่านชมการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สองมวยรอบเมล็ดแตงโมสิบหกครับ โดนเข่าก็ไปคือฝ่ายแดงสำเภาทองขุนไกรสอกลิ่นมีทางมุมน้ำเงินนะครับ ขอเชิญนักกอล์ฟร่วมแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Big Bash Big Benz ที ที ซี สองพัน เพื่อมีสิทธิ์ไปชิงชนะเลิศบิ๊กแชมป์ที่สนามสปริงซิตี้คุนหมิงประเทศจีนโชคดีมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเบนซ์ อี สองสี่ศูนย์ครับ รีบสมัครแข่งขันวันนี้ที่สนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์ครามอินทรากอล์ฟกับโทรศัพท์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สามารถเข้าแข่งขันตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้าครับคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ติดตามชมยกที่สามต่อนะครับ สองยกนั้นก็ยัง ใกล้เคียงกันอยู่ดูลำบากเหมือนกันว่าใครจะมีภาษีดีกว่ากัน ฝ่ายหนึ่งเดินก็ฝ่ายหนึ่งตั้งรับ ตั้งรับคือน้ำเงินรูปร่างผอมบางสูงกว่า เดินก็ไปกับสำเภาทอง เตี้ย ล่ำ สำเภาทองนั้นเป็นมวยเข่าครับแต่ว่าโอกาสได้เข้าไปตีเข่านั้นยากเหลือเกิน ดูทางด้านของมวยน้ำเงิน คือขุนไกรพยายามกันไว้ กอดรัดก็ตีลำบากครับเนี่ยพยายามโกงตัวหนี แล้วก็ตีดักเข้าไปด้วยเหมือนกันไม่ใช่การอย่างเดียวตีด้วย สำเภาทองต้องใช้กำลังมากหน่อยครับขยมเวียง ลัดใต้ปีกไว้ยังตีไม่ค่อยถนัดนะครับถูกเวียงล้มลงไป ดูพละกำลังแล้วต้องใช้หนักกว่านี้ครับสำเภาทอง คือต้องเดินชนเลย โอ้โหเกือบก้านคอมาทีมเข้ามาใกล้ประชิดหน่อย ขุนไกรนั้น เตะไว้อีกโอ้ครึ่งแรงครึ่งข่าวเตะแล้วค้างดังเปี้ยทีเดียว สำเภาทองเสครับกรรมการเข้าไปขวางไว้ กลัวจะลูกติดพัน มาถ้าอยู่ห่างนี้ตลอดก็ลำบากครับ ต้องชนให้ถึงตัวเลย ห่างไว้ก็โดนข่าวยัน แกต่อยแบบโอ้โห ไม่ไม่ต้องห่วงครับตาค้างเลยเข้าไป ลักษณะแบบครึ่งหมัดครึ่งศอกครับเข้าไปที่บริเวณปลายคางยกที่สามเท่านั้นเองครับ กรรมการไม่ต้องนับเลยครับแหมสติทางนั้นหายวูบไปกับตัว หายไปทันทีเลย ก็ไม่ถึงก็ต้องลงเปลพลเปลรีบยื่นเปลไปเลยเดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะที่โผล่เข้าไป กลึงหมัดกลึงศอกครับ นี่ครับเดินเข้าไปนี่ศอกขวานี่ทัดทับศอกครับศอกขวาป้องเอาไว้ที่ปลายคางเลย โอ้กรรมการสนธยาไม่ต้องนับครับโบกไม้โบกมือเลยศอกขวาครับสับก็ไปโป้งที่ปลายคางเป็นนั้นว่าทางด้านของสำเภาทองสอสกุลแพ้ ที เค โอ ไปในยกที่สามครับ ติดตามชมคู่สามต่อครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี